สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอวันนี้เราจะพาทุกคนไปต้มก๋วยเตี๋ยวเรือ ก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำเส้นหมี่ รสเด็ดเจ้าดังเมืองพัทยา เนี่ยค่ะทุกคน เราจะพาทุกคนไปต้ม ต้มน้ำรอไว้ก่อนเนาะ เขาบอกว่าวิธีทำอยู่ด้านหลังนะคะ ตั้งน้ำสะอาด สามร้อย มิลลิลิตร จนน้ำเดือด ใส่เส้นลงไปต้มประมาณ สามถึงสี่ นาที นำซอสทั้งหมด และผงซุปลงไปคนให้เข้ากัน โรยด้วยกระเทียมเจียวพริกป่น รับประทานทันที สิบถึงสิบห้า วินาที เติมเนื้อสัตว์และผักที่ชอบพอสุกนะคะ Uh, this one bring a glass of water three hundred milliliters to a boil to boil คือต้มนะคะ ก็แบรนด์ไทยนะคะทุกคน อร่อย <laughs> คืออร่อย ไม่ต้องปรุงก็อร่อยนะทุกคน ไม่ต้องปรุงก็อร่อยนะ แต่ว่าหมูเราอ่ะเป็นหมูที่เอ่อที่ดิบนะคะ จะเห็นเราหั่นแล้วเนาะ อาจจะเป็นหมูที่ดิบ ตอนนี้น้ำกำลังขึ้นฟองนะ หลังจากนั้นเราจะฉีกซอง ฉีกซองก็ฉีกด้านข้างไงทุกคน มันจะอยู่ด้านข้าง ฉีกซองแป๊บ นะคะ หลังจากนั้น จะเห็นว่ามี อยู่ด้านในเนาะ มีทั้งเส้นหมี่เส้นเล็กนะ แล้วก็อันนี้จะเป็น ผงปรุง แล้วก็ตัวนี้จะเป็นซอส น้ำตก อร่อยมาก เหมือนเราไปนั่งกินที่ร้าน เราไปนั่งกินที่อ่าร้านก็เลยเครื่องปรุง นะ ก็ มาดูกันเลย น้ำกำลัง เดือด เดือดอยู่ เขาบอกว่า เอ่อ นำเส้นลงไปต้มนะคะ น้ำขึ้นฟองแล้วนะ
Hey, Mommy.
Yes, honey.
Mm-hmm. Mommy, Mommy, angry.
Mm-hmm. Mommy angry. หลังจากนั้นเราก็จะ เปิดซองหมี่ไปต้ม อยู่ไกลแค่ไหนก็ได้กินนะคะทุกคน เราจะนำหมูลงไปลวกก่อนนะคะ พอเป็นน้ำซุป
Mommy?
Yes. หมูที่เรา นำมาลวกนะ จะเห็นว่า พอได้แล้วนะทุกคน เอาพอสะดุ้งพอ ไม่อยากให้มันแข็ง โอเค ตัวนี้เป็นน้ำต้มหมูของเรานะคะ ไม่ใช่น้ำลายไข่ที่ไหน น้ำลายหมูนะ เพราะว่าเราจะใช้น้ำซุปของเขา ในการต้มหมี่ ต้ม สามถึงสี่ นาที
Okay. Ricky Pinky.
Oh, so hot, hot. So, so nice. No, what's your happy?
ถ้าฟองมันเยอะเราก็ช้อนออกค่ะ
Hey, mommy!
อ่า เส้นเริ่มนุ่มแล้ว
What, mommy?
Yes, honey.
Yay!
พอเส้นเริ่มนิ่มนะคะทุกคน สามถึงสี่ นาที เราจะใส่ซอสลงไป
Okay.
ใส่ซอสเทลงไป
<laughs> Don't cry.
แล้วก็
Oh, your baby.
ผงปรุงรส
Oh, mommy.
<coughs>
Okay, mommy angry.
เทลงไป ดูนะคะ ข้นขนาดไหน ดูเอา นี่ยังไม่ละลายนะ รอให้มันละลายก่อนนะคะ
Yeah, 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 yeah,
พอละลายจะข้นขึ้นมาอีกนะคะ
yeah.
อืม ไม่ต้องปรุงเลยค่ะทุกคน ไม่ต้องปรุง อร่อย เนี่ยค่ะ เส้นได้แล้ว ใส่หมูลงไปค่ะ
Oh,
อืม
Mama.
Yes.
พอดีสาวน้อยขอหมูด้วยนะ ก็เลยแบ่งหมูให้สาวน้อย เนี่ยทุกคนอร่อยไหม อร่อยไหมคะ แค่นี้ก็อร่อยแล้วใช่ไหม หลังจากนั้น ก็จะใส่น้ำส้มที่เขาให้มานะ ใส่กระเทียมเจียวที่เขาให้มา พริกป่น หลังจากนั้นก็คน ไม่มีผักเนาะ เราไม่ใส่ผัก แค่นี้ก็อร่อยแล้ว บ๊ายบายนะคะทุกคน มากินด้วยกันค่ะ ขอบคุณทุกเม็ดทุกไลค์ทุกการติดตาม บ๊ายบายจ้า